แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 142
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
ข้อ 6 นะคะ เศษ2ส่วน3 คำอ่านก็คือ เศษ2ส่วน3 ต่อไประบายสีนะคะ แบ่งเป็นทั้งหมด 3 ส่วน ต้องระบายสีทั้งหมดกี่ส่วนคะ ใช่ค่ะ 2 ส่วนค่ะ ระบายสี 1 2 2 ส่วนนะคะ ข้อ 7 ค่ะ เศษ4ส่วน4 คำอ่านก็คือ เศษ4ส่วน4 แบ่งเป็นทั้งหมด 4 ส่วน ต้องระบายสีทั้งหมด ถูกต้องค่ะ 4 ส่วนค่ะ ระบายสี 4 ส่วนเลยนะคะ 1 2 3 4 ข้อ 8 เศษ5ส่วน7 คำอ่าน เศษ5ส่วน7 แบ่งเป็นทั้งหมด 7 ส่วน ต้องระบายสีทั้งหมดกี่ส่วนคะ 5 ส่วนค่ะ ระบายสี 5 ส่วนนะคะ 1 2 3 4 5 ข้อ 9 เศษ3ส่วน9 คำอ่านก็คือ เศษ3ส่วน9 แบ่งเป็นทั้งหมด 9 ส่วน ต้องระบายสีกี่ส่วนคะ 3 ส่วนค่ะ เก่งมากค่ะ ระบายสี 3 ส่วนนะคะ 1 2 3 3 ส่วนตรงไหนก็ได้นะคะ ระบายเพียง 3 ส่วนค่ะ ข้อ 10 เศษ2ส่วน10 คำอ่านก็คือ เศษ2ส่วน10 แบ่งเป็นทั้งหมด 10 ส่วนเท่าๆกัน ต้องระบายสีทั้งหมดกี่ส่วนคะ 2 ส่วนค่ะ ระบายสี 1 2
อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง
แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 142